ดวงความรักเดือนสิงหาคมปี 2564 ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ คนโสดสนิทเจอเนื้อคู่แบบ long distance relationship คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ เข้าอกเข้าใจกันดี รู้ใจกันไปหมดแต่ไม่พัฒนา เพราะต่างคนต่างก็คิดว่าอาจจะเจอคนที่ดีกว่า ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มองตาก็รู้ใจ เข้าใจกันไปหมดนะคะ ไม่ต้องพูดก็เข้าใจกันดี ความรักมั่นคงดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน และครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งเกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไร ก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกตรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก LINE เข้ามาก็ได้นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เซตนะคะ ก็คือเซตที่ 1 คนโสดสนิท เซตที่ 2 คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และเซตที่ 3 คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวกุมดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระราหู ดาวความรักก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวประจำตัวของคุณสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ อยู่ตรงนี้มาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็ในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีดาวอะไรมาสถิตร่วมนะคะ อยู่ค่อนข้างจะเคลียร์เลย ในช่วงเดือนก่อนๆเนี่ยอาจจะมีดาวหลายๆดวงมาทำมุมสัมพันธ์กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจอดาวคู่ศัตรูบ้างอะไรบ้าง แต่เดือนนี้ตัวตนค่อนข้างจะเคลียร์มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างหลักแหล่ง ถิ่นฐานที่อยู่ให้กับตัวเอง เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในภพพันธุ ภพแห่งการมีหลักมีฐานมีบ้านมีรถมีที่ดินนะคะ แล้วก็การที่ดาวประจำตัว อยู่ตรงนี้บางคนที่เป็นคนโสดก็คิดอยากที่จะมีครอบครัวด้วย คนที่มีครอบครัวแล้วก็อยากที่จะขยับขยายครอบครัวให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรัก ดาวความรักเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกสถิตอยู่ที่ราศี กรกฎนะคะ ดาวความรักอยู่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นภพเรือนอรินะ มันก็จะมีความเสียหายหน่อยนะคะ ดาวความรักอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ดวงเดียว อยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธด้วยนะคะ แต่ดาวพระพุธเนี่ยไม่ได้อยู่นานหรอก อยู่แค่ประมาณ 5 วันแรกนะคะ 1-5 สิงหาคม ดาวพระพุธเป็นดาวที่มาจากภพเรือน มรณะแล้วก็ปุตตะนะคะมรณะก็คือจบปุตตะคือการริเริ่มใหม่ดังนั้นสำหรับคนที่เป็นคนโสดสนิทมีโอกาสจะเจอกับความรักจบคำว่ามรณะแล้วเริ่มใหม่แต่เป็นความรักที่มาจากคนไกลต่างถิ่นแดนไกลเพราะว่ามรณะไงมรณะแปลว่าคนไกลนะคะ มีโอกาสจะเจอแต่เนื่องจากว่ามันมาอยู่ในภพอรินะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางนี่แหละนะไม่ว่าจะเจอกันอาจจะเจอกันแค่มา เขาอาจจะเดินทางมาอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดกับเรานะคะเดินทางมาทำงานร่วมกัน 2-3 วันรู้สึกดีต่อกันเสร็จแล้วก็ต้องแยกกันไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกโอ้มันไม่ได้สานต่อกันได้ง่ายๆแต่สานต่อได้ไหมสานต่อได้นะเพราะว่าคุณพยายาม keep contact เอาไว้นะคะพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกันไว้จะหาธุระอะไรมาคุยกันก็ได้ถ้าคุณถูกใจนะคะเขาก็อยากที่จะสานต่อกับคุณเหมือนกันเพียงแต่ระยะทางมันมาขวางกั้นแต่มันดูว่ามันสานต่อได้เพราะในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวความรักก็ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีก็คือเข้มแข็งดังนั้นในเรื่องของความรักสามารถสานต่อได้แต่เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็มาเจอกับดาวมรณะที่เขาเข้ามารออยู่แล้วอยู่ดีดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยังมีเรื่องของความห่างไกลยังมีเรื่องของระยะทางเข้ามาพัวพันอยู่ดีทำให้กลายเป็นความรักแบบ long distance relationship สำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคนรักคนคุยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวประจำตัวอยู่ในภพอรินะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันกับคนรักแต่ยังโชคดีที่ ลัคนาของคุณมีดาวบุญมาสถิตอยู่มีดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ดีกับคุณมากเลยเป็นทั้งดาวที่มาจากภพเรือนกดุมภะแล้วก็ลาภะกดุมภะคือการเงินลาภะก็คือเรื่องของ ความสำเร็จเรื่องของความมีเสน่ห์ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์แล้วก็บอกอย่างที่บอกดาวประจำตัวของคุณไม่ได้มีอะไรมาทำให้คุณหงุดหงิดหมองใจขุ่นใจได้ง่ายๆคุณก็จะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองคุณก็จะมีความมีเสน่ห์แล้วก็มีความสดใสดาวความรักก็มาเข้มแข็งเป็นเกษตรถึงแม้จะมีดาวมรณะมากุมก็ยังสามารถที่จะสดใสได้เข้าอกเข้าใจกันดีกับคนรักแต่บางทีมีเหตุในเรื่องของการที่จะต้องห่างกายกันห่างกันแบบในระยะทางนะคะคืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเดินทางหรือมีความยุ่งวุ่นวายในเรื่องของหน้าที่การงานก็เลยไม่ได้ค่อยมีเวลาให้กับความรักเท่าไหร่แต่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องขัดอกขัดใจกันนะคะถึงแม้ไม่มีเวลาให้แก่กันแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันมากนักแต่แค่มองตาก็รู้ใจอ่ะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบพูดเยอะบางทีเวลาน้อยนะทักมา 2-3 คำว่าเป็นห่วงนะคิดถึงนะแต่ว่าไม่ว่างนะอีกคนนึงก็เข้าใจเขาไม่ว่างจริงๆเรามั่นอกมั่นใจในเขาไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยหวาดระแวงไม่ว่างจริงเหรอทำงานจริงเหรอจะไม่ใช่แบบนั้นดังนั้นมีความมั่นอกมั่นใจกันดีเข้าอกเข้าใจกันดีพอมันเป็นลักษณะนี้เนี่ยถึงแม้ว่าระยะทางมันจะมาทำให้เป็นตัวขวางกั้นหรือหน้าที่การงานมันเป็นตัวขวางกั้นเนี่ยแต่ปัญหามันก็ไม่ได้เยอะมากนะคะก็สามารถที่จะไปต่อกันได้แบบสบายๆจริงๆมีดาวหลายดวงเลยนะคะมาสถิตอยู่ในภพความรักเนี่ยนะคะที่เด่นๆเลยก็คือ คือมีดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเนี่ยดาวในช่วงจังหวะหนึ่งเลยจะมีดาวคู่นี้ดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเนี่ยกุมกันนะคะอยู่ในภพความรักนะซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นช่วงระหว่างวันที่5นะคะถึง 13 สิงหา ช่วงนี้เนี่ยนะคะเมื่อดาวมันกุมกันตรงนี้เนี่ยทำให้คุณมีเสน่ห์มากเพราะดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรธาตุน้ำนะเป็นคู่แห่งความมีเสน่ห์แพรวๆเลยดังนั้นเมื่อมีคู่มิตรธาตุน้ำมาอยู่ในภพความรักเนี่ยนะความรักของคุณมันก็จะมีแต่ความรื่นรมรื่นเริงนะคะมีเสน่ห์แก่กันนะจริงๆพระศุกร์กับพระพุธเนี่ยตามตำราเขาบอกว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเสพสมมัวเมาจนสมสารนะคะเสพสมอะไรคุณก็ไปตีความเอาก็แล้วกันนะคะแต่ถือว่ามันจะมีเวลาอาจจะมีให้แก่กันน้อยตามลักษณะที่ดาวมรณะมาสถิตอยู่ในภพความรักแต่ทุกห้วงเวลาที่มีให้แก่กันมันจะเป็น quality time มันจะเป็นเวลาดีๆเป็นเวลาแห่งความสุขมองตาก็รู้ใจค่ะ อันนี้คือเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะเราจะมาเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันเลยว่าไพ่บอกอะไรบ้างจริงๆไพ่กับดวงดาวก็สัมพันธ์กันคนโสดสนิทมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเนื้อคู่นะคะเพราะว่าไพ่เนื้อคู่ขึ้นแต่น่าจะต้องรอให้ช่วงครึ่งเดือนหลังนะตามลักษณะของดวงดาวที่ ดาวความรักมันเล็งตัวต้องรอกลางเดือนไปแล้วนะคะกลางเดือนสิงหาไปแล้วจะจบความโสดจะเจอเนื้อคู่แต่เป็นคนรักที่มาแบบไกลๆมาแบบ long distance relationship ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้แบบ เอื่อยๆมากเลยตามลักษณะของไพ่ The Star นะคะคุณมีไพ่ The Star ขึ้นไพ่ The Star คือเรื่องจริงๆไพ่ The Star เป็นไพ่คนโสดนะแต่ว่ามันมาพร้อมกับไพ่ Judgment ซึ่งเป็นไพ่เนื้อคู่นั่นแปลว่าคุณก็จะหลุดจากคานหรือหลุดจากความโสดในที่สุดแหละแต่ต้องใช้เวลาหน่อยยังไม่ใช่เร็วๆนี้ตอนนี้ยังมีอุปสรรคปัญหายังมีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้นนะคะยังมีเรื่องของหน้าที่การงานที่ทำให้ไม่ค่อยมีเวลามาเป็นตัวขวางกั้นอยู่ก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะความรู้สึกที่มีต่อกันคือดีนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยได้ไพ่ราชาถือถ้วยด้วยเป็นไพ่ของความเอื้ออาทรความอบอ้อมอารีความอบอุ่นนะคะแล้วก็ความมีเมตตาให้แก่กันนะคะอยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันตรงนี้มันดูไปในทิศทางที่ดีปณีประนอมถ้อยทีถ้อยอาศัยกันด้วยนะคะได้ไพ่ราชาถ้วยแล้วก็ราชาไม้เท้าราชาไม้เท้าคือการปณีประนอมกันคือการคุยกันแล้วเข้าใจแต่มันดันมีไพ่สองดาบกับไพ่เดวิลเข้ามานะคะนั่นเป็นไพ่ของการลังเลไม่ค่อยแน่ใจซึ่งการเกิดขึ้นได้ทั้งฝั่งคุณและทางฝั่งเขาหรือทั้งคู่เพราะว่าไพ่สองใบนี้อยู่ในตำแหน่งของ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งชัดเจนว่าเป็นคุณหรือเขาอะดังนั้นมันอาจจะเป็นได้ทั้งคู่คือเรายังลังเลว่าเราจะรีบเร่งพัฒนากับคนนี้ไหมหรือเราควรจะรอต่อไปเผื่อเจอคนที่ดีกว่าทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันโดยเฉพาะในเรื่องของเดือนนี้เดือนนี้เข้าอกเข้าใจกันดีแล้วก็มีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันดีแต่ก็ยังอยากจะรอโอกาสใหม่ๆอยากจะรอคนที่ดีกว่านะคะตรงนี้คุณก็พิจารณาเอาแล้วกันถ้าเป็นฝั่งคุณที่คิดอย่างนั้นนะคะบางทีมันอาจจะดีที่สุดได้แค่นี้หรือเปล่านะคะเพราะตรงนี้เนี่ยดาวความรักมันก็อยู่ในจุดที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะ นะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะรอก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะคะ อันนี้มันก็อยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยอะนะ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งเขานะคะ เขาอยากจะรอคนที่อาจจะดีกว่า ตรงนี้คุณก็ต้องพิจารณาเอาว่า เอ๊ะ เราก็ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว ยังอยากจะเลือกคนใหม่อีกเหรอนะคะ ก็ลองพิจารณาเอาละกัน แต่ถ้าดูเอาสถานการณ์แค่ช่วงเดือนนี้เข้าอกเข้าใจกันดี สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ สถานการณ์มองดูว่าค่อนข้างที่จะไปกันได้เรื่อยๆ แบบไม่ได้หวานแหววโรแมนติก แต่ใช้ความเข้าใจนะคะ มีไพ่ทั้ง2ไม้เท้า แล้วก็เด็กถือเหรียญ 2ไม้เท้าคือการ communicate กัน คือการพูดจากันนะคะ 2คนคุยกันแล้วเข้าใจกันดี เด็กถือเหรียญคือความมั่นคงนะคะ แต่มันก็มีไพ่ดาบเข้ามานะ แต่มันเป็นแค่1ดาบ ดังนั้นอยากจะมีอุปสรรคปัญหา ถ้าดูว่าปัญหาอะไรก็ไปดูที่ดวงดาว อ๋อ ดวงดาวบอกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทาง หรือในเรื่องของความห่างไกล คือก็อย่างที่บอกค่ะ มีใครบางคนอาจจะต้องเดินทางไกล หรืออาจจะยุ่งวุ่นวายในเรื่องของการงาน ไพ่ตัวตนคุณก็เป็นไพ่คนทำงานนะคะ เป็นไพ่7ไม้เท้า ไพ่ของนักทำงาน เป็นไพ่ของคนที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับการงานอะไรบางอย่าง อยู่ในเรื่องของการอาจจะแข่งขันอะไรอยู่ อาจจะรอสอบอะไรอยู่นะคะ หรือเตรียมตัวกับงานยากอะไรบางอย่างอยู่ ทำให้ไม่ได้ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ไพ่ของเขาก็ได้ไพ่คนทำงานเหมือนกันเลย ดังนั้นเนี่ยยุ่งๆเรื่องงานทั้งคู่นะคะ มีเวลาให้แก่กันอาจจะน้อยไปสักหน่อย แต่เข้าอกเข้าใจกันดีนะ ไม่ได้มีภาพของการจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลย ความรักมีความมั่นคงกันดีมากค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ